สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวาดหน้าจอเพื่อเปิดแอปพลิเคชันในเครื่อง OnePlus สอง Lite อันนี้ต้องบอกว่า โอ้ น้อยเครื่องนะจะทำได้ปกติวาดหน้าจออย่างมากก็ไปเปิดไอ้นู่นไอ้นี่อะไรนิดหน่อยแต่ว่าเปิดแอปเลยนี่ อืมนะอ่านี่เป็นหนึ่งในเครื่องที่ทำได้ แล้วมันมีให้เราเลือกหลากหลายที่จะทำทำยังไง แล้วทำแล้วมันใช้งานยังไงอ้าวทำให้ดูอ่ะให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะเวลาเราทำเปิด เวลาเราทำแล้วใช้งาน อันนี้ต้องบอกว่าผมทำรหัสพินล็อกเครื่องแล้วก็สแกนลายนิ้วมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมวาดแล้วมันเปิดหน้าจอขึ้นมา แต่มันถามหาพิน ผมว่านิ้วแตะเพื่อสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าไป พอเข้าปั๊บมันเข้าแอปเลย อ่า อันนี้ก็เป็นความสะดวกแบบหนึ่ง ถ้าคนที่ไม่ได้ตั้งพิน ตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ มันก็จะวาดหน้าจอปั๊บเปิดแอปทันที อ่า อันนี้ก็แล้วแต่พี่เลยนะ ถ้าพี่ชอบพี่ก็ว่าไปก็แล้วกัน อ่า ให้ดูมันจะเป็นยังไง มันหาพินเห็นไหม เปิดแอป พอนิ้วจิ้มปั๊บเปิดแอป อ่า อะไรประมาณนี้ คือหน้าจอมันดำๆมืดๆ พี่เอานิ้ววาดปุ๊บ มันไปเลย โอเคไหม อ่า ไปตั้งค่าตรงไหน เราก็เข้าไปในตั้งค่าสิจ้า เพื่อจะเปิดแอปเนาะ แล้วเราก็ลูดหน้าจอลงไปข้างล่างให้สุดเลย โดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าฟีเจอร์พิเศษกดจึ๊กลงไป แล้วก็ไปเลือกคำว่าไม่ใช่ เดี๋ยว <laughs> เลื่อนลงไปข้างล่างหน่อยนึง แล้วไปเลือกคำว่าท่าทางและการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ นี่กดลงไปนี่หลังจากนั้นเราไปเลือกนี่ท่าทางขณะปิดหน้าจออยู่ตรงนี้กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างสักนิดหนึ่งพี่ อันนี้จะเห็นว่าฟังก์ชันนี้ผมเปิด วาดหน้าจอแบบนี้ปั๊บ มันก็จะเปิด เอ่อนั่นแหละ <laughs> แอปหนึ่งขึ้นมา อันนี้เราเลือกได้นะ เราก็กดนี่มันจะมี เอ่อ มันมีให้เราเลือกอะไรบ้าง มีเลื่อนขึ้น เวลาแตะ แตะตรงนี้ นี่ แตะปั๊บเนี่ย มันจะสอนเราเลยว่าให้เราลูดนิ้วขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เราก็เปิดแอป อ่า เราจะเลือกแอปอะไร เราก็เรียกนี่ มันเลือกตรงนี้ เปิดแอป นี่ หรือพี่จะเลือกอะไร รูดขึ้นปั๊บ เปิดแอปเอาแอปอะไร อ่า คุณก็มาติ๊กให้มันเป็นเครื่องหมายถูกขึ้นมา เช่น เอ่อ Photo อ่า Photo Google อย่างนี้ อ่า เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย รูดลงไปก็จะเห็นว่า เวลาพี่เลื่อนขึ้นเนี่ยนะ เขาจะเปิด Photo ของ Google นะ เออ แต่ตรงเนี้ยพี่ต้องเปิดเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาก่อนนะพี่ ถ้าพี่ปิดมันก็ไม่ทำงาน เข้าใจไหม พี่ก็เปิดมันด้วย อ่า เขาก็บอกรูดอย่างนี้ แล้วมันจะเปิดนะ เข้าใจแล้ว กดจึ๊กลงไป แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย ตรงนี้มันจะมีให้เราอันนี้วาด วาด วาดเส้นอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็เลื่อน อันนี้เลื่อนเลื่อนขึ้น อันนี้เลื่อนลง อันนี้เลื่อนซ้าย อันนี้เลื่อนขวา อันนี้วาดตัว M แล้วก็มีวาดตัว W โอ้โห เพียบเลย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ด แอปที่พี่จะเลือกได้เวลาวาดหน้าจอแล้วเปิดแอปเลยเนี่ยนะ วาดได้เจ็ดอย่าง อืม พี่คงไม่ได้อยากเปิดเยอะขนาดนั้นมั้ง <laughs> ผมอย่างมากก็มี สาม สี่เยอะก็แย่แล้ว เช่น เอ่อ เปิด ไลน์ เปิด Facebook เปิด YouTube เปิด Instagram อะ ไม่ได้ใช้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้อ่ะ เออ พี่ใช้อะไรพี่ก็เอาเลือกขึ้นมาแล้วกัน มันเลือกได้ในเครื่องพี่อ่ะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่ามาตั้งเอาแล้วกัน จะมาเลือกก็มาเลือกตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ กดลงไปเนี่ยมันสามารถให้คุณเลือกได้ จะเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ อ่ะ เปลี่ยนแอปได้นะ อ่ะ แต่คุณก็จะมากด กดให้เป็นสีอะไรขึ้นมาสักสีหนึ่งนี่ <laughs> กด Google Chrome อย่างเงี้ย อ่ะ เปลี่ยนเป็น Google Chrome มันก็เวลาคุณวาดนิ้ว เอ่อ อย่างงี้ มันก็จะเปิดแอป Google Chrome ขึ้นมา อ่า นะ อันนี้มันเปลี่ยนได้ ไปเลือกเอา อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ เออ น่าสนใจนะ ในในเครื่อง OnePlus เขามีให้คุณเล่นนะ เออ วาดหน้าจอแล้วเปิดเครื่อง เออ แต่ผมเดี๋ยวคงปิดอะ ทำไมอะ เออ เออ หน้าจอมัน standby ไว้นานๆ มันก็เปลืองแบตเหมือนกันนะ ผมมีความรู้สึกว่าผมก็ไม่อยากเปลืองแบต แต่เท่าที่เปิดดู มันก็ไม่ได้เปลืองมากมายอะไรนักหนาหรอก เพียงแต่ว่าผมก็กลัวอะไรมันไปแตะมันเดี๋ยวมัน <laughs> เปิดที่ไม่เคยจำเป็นเท่าไหร่ แต่เท่าที่ทำใช้ดูก็ยังไม่มีปัญหานะ มันใช้ได้ เออ ใช้ได้ เออ แต่เรา ไม่ได้ด่วนขนาดนั้นมั้ง <laughs> และที่สำคัญก็สแกนลายนิ้วมืออยู่แล้ว ต้องมาวาดหน้าจอแล้วสแกนลายนิ้วมือ อืม ก็สแกนลายนิ้วมือแล้วก็จิ้มแอปเลย มันก็ มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่สำหรับผมนะ ผมคิดอย่างนั้นนะนะ แต่ถ้าพี่จะคิดอย่างอื่นก็ อ้าว แล้วแต่ตามใจก็เอามานำเสนอให้คุณด้วยดูว่า เฮ้ย มีเขามีฟังก์ชันนี้ให้คุณใช้งานนะ เอาให้คุ้มใช้คุ้ม มีถ้า ถ้าชอบก็ใช้เลย ถ้าไม่ชอบก็ ผ่านเลยพี่ อ่ะ ประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ